โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่โซโกนกูไม่อยากโกนเลยโซมันโกน
เอาลงยันให้ละ
นะโมตัสสะอวัยวะใหญ่โตยาวเป็นกิโลเย็นตาโฟน้ำใส ใส่ไข่เยอะๆ จงติดจงติดจงติด จงติดจงติดจงติดเพียง แม่งไม่ติด อีกคาถาหนึ่ง เช้าให้ดาวเย็นให้น้ำ เด็ดไรด้วยมาดแม่เธอรูปเด็ดไรด้วยมากับพ่อเธอรูปสาธุ พี่โซ เหลือทีเดียว
พี่ชายครับ
ต้องโกนหัวแล้วล่ะไอ้หนู
พี่โซ
ว่าไงครับ
ผมขอถามหน่อยได้ไหมอ่ะว่าถ้าสมมติว่าเราตีไม้บวกแบบใช้มิติอ่ะมันจะลดขั้นไหมครับ
ไม่ลดครับไม่ลดไม่ต้องใช้กันแตกครับ
อ๋อไม่ต้องใช้กันแตกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับผม
เราใช้แบบไหน
พี่โซติดแล้วติดแล้ว พี่โซเกินหัวพี่โซ
ต้องติดทีที่เท่าไหร่
พี่โซเกินหัวพี่โซโดดติดพี่โซ พี่โซพี่โซพี่โซโดดติดแล้วพี่โซ
แป๊บนึงแป๊บนึงเกลติดทีที่เท่าไหร่ติดทีที่เท่าไหร่
ทีสุดท้ายเลย98
98ทีเกลดีใจ เกลดีใจตีไป98ทีเกลติด อีก2ทีแม่งการันตีอยู่แล้วเกลดีใจ
แต่พี่โซโกนหัวเดียวไม่ต้องโกนไง ถูกไหม
แล้วทำไมมันไม่ติดให้มันแบบตีทีละ6ทีที่60แล้วติดอะไรอย่างเงี้ยมันมาติดอะไรทีที่98วะ
เออ
แล้วหนูมันดีใจอะไรเนี่ย
หนูดีใจที่ติดไง
โอ้โหพระเจ้าทีสุดท้าย
อันนี้ต้องเจิม
เอามาดิเอาสวนนะเอาสวนนะมาดิ
เอาอย่า
มา
มันต้องเจิมก่อนพี่โซ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มัน
ของก็ให้ตียังมาเนรคุณอีก
วิขอโทษค่ะ
มาดิ มาดิ
เอา โอ้พี่ดง
นี่อ่ะเจิมที่ถูกต้อง เก็บ AD ก่อน AD เกิน
ไอพี่โซเกินเรือพี่โซเกิน
แม่งรอดไป98ทีดีใจ
ใครเกลเหรอ
เอาเท่าไหร่นะ
เออ คนเสียใจหรือดีใจวะเนี่ยดีไม่ติดทีที่99
งั้นกูซื้อไวเบไป
หนู
7 อัน
เกลหนูไปตีรถขั้นไปแล้วหนูไปตีอีก2ทีให้มันการันตีไปให้มันจบไป ไม่งั้นหนูถือเสียฟรีเลย98อันอะ
ไม่ปะไม่เอาเผื่อหนูตี ผิดดีไง
โอ้โหยังจะตีผิดอีกเหรอมันรอบเดียวก็พอแล้วมั้ง
เชี่ยกูแม่งหมดเลยว่ะ
อ่ะพี่ตีอ่ะพี่ตีอ่ะพี่ตี
หนูติดแล้วหนูติดแล้ว เย้
ไม้อะไร
ทำไมตัวพี่มันเป็นอย่างนั้น
ไม้มันมีขีดไหมวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัว
ไม้มันมี
ทำไมตัวพี่มันแข็งอ่ะ
ไม้อะไรอะไม้ห้าเหรอเกล
ไม้สี่
สี่
98ที
เขาบอกว่ามันจะตีติดนะถ้ามันติดแล้ว
AED เกินจำนวน
เกินเหมือนกันเดี๋ยวมา
เพื่อนเพื่อนเดวตีไม้ติดแล้ว
สวยติดทีที่เท่าไหร่เนี่ย
วาง
98ที
วาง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 
พี่โซโกนหัวพี่โซโกนหัวเลยพี่โซโกนหัว
ไม่อีกสองทีก็การันตีแล้วนะ
กลับเลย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 หมดธุระ
มันต้องโดนหัวเดี๋ยวเดียวโดนพระเจ้าลงโทษ
ไม่เป็นไรเกลโดนพี่ไม่ได้โดนด้วย
ไปโดน
อะไรแล้วหนูก็ตีติดไปแล้วแล้วทำไมพี่ต้องมาโกนอ่ะ
มันต้องโดนมันต้องแก้บนนะ
แก้บนอะไรล่ะ
พูดไว้ว่าถ้าสมมุติเดวการันตีเดวก็จะโกนแต่ถ้าไม่การันตีพี่โซก็โกนนะ
โอ้แล้วมันเรื่องอะไรพี่ต้องมาโกนเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ตีด้วยซะหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวพี่โซพูดคำพูดนะพี่โซจะไม่รักษาคำพูดหรอ
วันเดียวเหรอ
ใช่วันเดียวเองแป๊บเดียว
โอเคโอเคโอเคโกนหัวนะแต่ไม่ได้ห้ามว่าใส่หน้ากากใส่อะไรนะ
มาเดี๋ยวเราต้องถอดพระเจ้าไม่เห็นนี่
พระเจ้าคือใคร พระเจ้าอยู่ไหนพระเจ้าจะมาเห็นได้ยังไง
พระเจ้าอยู่บนฟ้าพระเจ้าเห็น
เชี่ยในบัญชีเหลือบาทเดียว
เราอยู่
<laughs>
เป็นที่อะไรเนี่ยซอ
พระเจ้าลงโทษ เข้าใจแล้ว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 หัวโล้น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 
พระเจ้าลงโทษ
เข้าใจแล้ว
ไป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 
เย้
ไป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 นี่เลยไปนี่เลยไปร้านตัดผมเลยไป
ถึงแล้วน่ะ
วันนี้มีใครขายทับทิมสักแพ็คหนึ่งไหมครับซื้อต่อหน่อย
ได้ครับให้เท่าไหร่ครับ ไหนพี่ชายคนไหนจะเอาทับทิมครับ
ผมครับผมครับหัวเรื่องครับเราขายเท่าไหร่ขอแพ็คเดียว
นี่มันนี่ตรงนี้
เหลือเชื่อทุกคนหนูก็ไม่คิดว่ามันจะติดครั้งนั้นน่ะ นี่ไหมด้วยความที่คือหนูตีมาเยอะแล้วว่าหนูก็ไม่คิดว่ามันจะติดครั้งสุดท้ายเว้ย ครั้งที่พี่โซบอกว่าพี่โซจะโกนหัวเว้ยแล้วแม่งก็ติดอ่ะมันอยากให้พี่โซโกนและหนูอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ อย่าลบหลู่พระเจ้านะ
มาขึ้นมาขึ้นมาซานตาคลอสจะไปส่งของละไป
ใครจะคิดว่ามันติดวะอันสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ย ขับเป็นไหมนี่
มันติดมันนี่ต้องลอยขึ้นไป
หนูอยากขับมากอ่ะ
พี่เลี้ยงให้น้องผมขับบ้าง
ได้เดี๋ยวพี่จอดให้สวยๆเลย
เปลี่ยนกันผัดกัน
มันขับยากไหมอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวพี่จอดให้ตรงนี้เลยตรงนี้แบบลาน landing พร้อม
มันจอดกลางน้ำได้ไหม
มันดำน้ำได้ป่าวะ ลองไหม
มัน
ไอเอาดีๆถ้ามันจมอ่ะ
มันขับบนน้ำได้มั้ง
ลองดูอะเกลลองดูดิ
เกลไป
อ๋อ แต่ว่าพี่โซยังไม่โดนหัวเลยนะ
เดี๋ยวก็โกน
ขึ้นไงอ่ะ
ไหนลองดิ
control อุ้ย spacebar คือ ตุ้มเลยอะ
เอาลองดูดิลองดู
ว่าหมอมาชัวร์
เฮ้ยมันขับบนน้ำได้
เฮ้ยเย็ด
ไม่ขับดำน้ำได้ไหมดำน้ำอ่ะ
ลองดำน้ำได้ไหมมุดได้ไหม
มุดไม่ได้มันได้
เกลระเบิดนะระเบิดนะแต่อย่าไปไกลอย่าไปไกล
ใช่หรอ
มันระเบิดด้วยหรอ
ว่ามันเป็นสุด map ไงตรงนั้นอะ
บ้าแค่นี้เองไม่มีเกาะหรอ มันมีเกาะ
มีเกาะมีเกาะฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อเกาะด้วยเหรอ มันมีงานอะไรอยู่ที่เกาะปะ
ไม่มีอะโล่ง
หาอะไรมาใส่ดิเอาแบบ
ไม่ได้เห็นรถไหมเอารถอะไร
คาสิโนไหมคาสิโน
ดิโนเหี้ยอะไรบนเกาะ ลำบากนะจะต้องนั่งเรือไปเล่นอ่ะ
จริงลำบากจริงยอมไม่เล่นดีกว่า
เอาแต่เราเคย
นั่นน่าจะมีคนอยู่บนเกาะเต็มอ่ะไม่ค่อยมีคนอยู่ในเมืองหรอกน่ะ
แต่เราเคยนั่งเรือไปเล่นไพ่ที่เกาะนะเกลเราจำได้ป่ะสมัยนู้นอ่ะ
เออจริง
จอไปไหนอ่ะ
เลย
เอาร้านผมไงร้านผม
โอ้ยจำได้ดีด้วย
เอ้ย
โหโหดิโหโหดิ
ดีใจแล้วกูต้องกูเศร้ายังไงไม่รู้เนี่ย
โหโหโห
โอ้โห
โหโหโห
คุณกำลังหิวน้ำรีบไปกินน้ำเร็ว
กินน้ำหรอไม่รู้ละ
ไปพี่มาละ
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
นี่ไงหัวโล้นแล้ว
ไม่เห็นแม่หัวหมี
ก็มันโล้นแล้วไงข้างในมันโล้นไปแล้วอ่ะ
พี่เราก็ถอดดวง
เอานี่ไงอานี่โล้นแล้ว
แมวแมวแมวใส่ให้พระเจ้าดูก่อน
ก็เมื่อกี้ไงเมื่อกี้พระเจ้าเห็นแล้ว
ไม่เห็น
เห็นแล้ว พระเจ้าเห็นยัง เห็นแล้วโอเค
ไม่เห็นไม่เห็นพระเจ้า
โอ้ยไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว
พระเจ้ายังไม่เห็นเลย
โอ้เรืองแสงขนาดนี้ไม่เห็นก็ไม่รู้พูดไงละ
สวัสดีค่ะกระเทยชอบเสี่ยงเติมกาชากันหรือยัง
แล้วหมอนั่นทำอะไรอ่ะจะล้นด้วยอยู่คนนั้นอ่ะ
กินแล้วไงไม่บอกให้ดูไปกินน้ำอีกแล้ว
ฮัลโหลเติมกาชากันยัง
แอนตี้เกลกลับแลนด์
เติมเลยพี่
ขอตั้งหน่อยดิ
เติมแล้ว
เติมไหมเติม
ขอตั้งหน่อย
เปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
เติมให้หน่อย
หนูรอเข้าอยู่เนี่ย
หมดเทศกาลไปแล้ว
โอเค
พี่โซถอดเลยพระเจ้ามันไม่เห็นเลยนะ
โดนลงโทษ
พระเจ้ามันเห็นแล้ว
โดนลงโทษนะบอกก่อน
เออรู้โทษนะเดาเดาเดาอีกคอยดูนะ
กินน้ำเร็ว
เอ้ยอย่างนี้แหละ แม่งให้ดูกินอยู่นั่นน่ะน้ำอ่ะ
ดีใจด้วยนะถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสย้อนหลังให้เกล
ขอบคุณนะคะพี่โซ
มึงเป็นมะเร็ง
พี่โซน่ารักที่สุดเลย
กูบอกในเมืองไอ้โปรเฟสซอร์เป็นมะเร็ง
พี่โซถอดเร็ว
ถอดแล้วไงพี่ถอดแล้วไงครับถอดแล้ว
นี่ครับนี่นะครับ
เห็นก่อน
น้องผมเป็นมะเร็งครับผมไม่ขึ้นครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ แก้บนครับแก้บนครับ
อย่าอายแล้วมันช่วยเหลือกันได้ครับมันยังระยะแรกครับตอนเนี้ย
ไอ้เกลวะเนี่ย
ฮะ
ใช่
โอ้
ไอ้ซอ
โอ้ยซองเป็นมะเร็งอะดิ
มันบ้าเหรอ
บอกแล้วอย่ากินไหมเยอะน้องหมูกระทงหมูกระทะอะไรไปกินไหมเยอะ
เยอะ ไม้ก็ไม้เขา
จริง ขึ้นไม้ก็ไม้เขาขึ้นก็ขึ้นของให้ ทำไมวะทำไมวะ เอ้ยส่งไปเปลี่ยน
อ้าว